โอเค ทอมคิดว่าณวันนี้ที่ทุกคนกำลังได้ดูวิดีโอนี้อยู่พวกข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับ asus rog Phone แปด ก็น่าจะมีออกมาเยอะมากแล้ว หลายๆคนที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะจองหรือซื้อไปแล้วด้วย และกับอะไรต่างๆที่อาจจะเปลี่ยนไปใน ROG Phone รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ แต่เรื่องหนึ่งที่ทอมคิดก็คือ ความเป็น Gaming Phone ที่ฝังอยู่ใน core ของมันเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลย และมันก็เริ่มตั้งแต่ unboxing experience ทอมคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์การแกะกล่องมือถือที่ให้ความรู้สึก complete ในจิตใจมากที่สุดในชีวิตของทอม ถึงแม้ทอมจะไม่ได้เป็นเกมเมอร์แท้ๆขนาดนั้นด้วยซ้ำ แต่ทอม appreciate ได้กับประสบการณ์ที่ ASUS ตั้งใจจะทำให้คนที่ซื้อสัมผัสได้ว่าเนี่ยคืออะไรที่พิเศษ ตัวกล่องตรงนี้ทอมต้องบอกไว้ก่อนว่ากล่องแบบนี้จะมีมาในรุ่นสูงสุดก็คือ ROG Phone แปด Pro Edition เท่านั้น รุ่นอื่นจะมาเป็นกล่องธรรมดา และกับกล่องตัวนี้มันมีอะไรมาให้เราเล่นกับมันหลายอย่างมาก ซึ่งทอมไม่อยากจะ spoil ทั้งหมด แต่ทอมมีตัดภาพบางส่วนมาให้ดูบนหน้าจอนะครับ ยังไงใครอยากดูแบบยาวๆกว่านี้ บอกทอมเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ละกัน แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์วิดีโอนี้กับ subscribe ช่องเราไว้ด้วยสำหรับภายนอกนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ major change ใน ROG Phone ถึงทุกๆรุ่นที่ผ่านมามันจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมาตลอด แต่กับคอนเซปต์ที่ทาง ASUS บอกว่าเราทุกคนต่างก็โตขึ้น ROG Phone เองก็เติบโตขึ้นมาจาก Pure Gaming Phone ในรุ่นแรก เป็น Premium All-Rounder Phone ในรุ่นนี้ พร้อมกับ Tagline ROG Phone แปด Beyond Gaming การออกแบบเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยครับ พูดง่ายๆว่ามีความเป็นมือถือ Premium Lifestyle มากขึ้น กับเส้นตรงและความเหลี่ยมของตัวเครื่อง แต่ก็ยังคงมีความรู้สึกเป็น Gaming Phone จาก rog แฝงอยู่ในหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทะแยงมุมกลางหลังเครื่องที่ก็ยังเห็นชัดเจนเวลาใส่เคส ตัวโมดูลกล้องก็เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงไฟ Anime Vision ที่มีอยู่ใน ROG Phone แปด Pro เท่านั้น โดยรวมส่วนตัวแล้วทอมชอบมาก เพราะมันดูมีความหวือหวาน้อยลงและทอมคิดว่ามันสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย ไม่ใช่แค่นั้นครับ กับการออกแบบใหม่ครั้งนี้ ตัวเครื่องก็เล็กลงในทุกๆ Dimension และน้ำหนักก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่มือถือที่เบาที่สุด แต่จากความทรงจำของทอม มันถือใช้งานสบายขึ้นมากๆ พลิกกลับมาด้านหน้า ตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่อง ROG Phone แปด มีขนาดที่เล็กลงกว่ารุ่นเก่าๆแบบชัดเจน ขอบเครื่องด้านบนกับด้านล่างที่เคยหนาอยู่พอสมควรในรุ่นก่อนๆ บางจนเรียกได้แล้วว่า bezel-less และข้อดีอีกอย่างนึงก็คือตัวหน้าจอเองไม่ได้มีขนาดที่เล็กลงเลย และกล้องหน้าที่มาในรูปแบบ Punch Hole Design ทอมคิดว่าในทุกวันนี้เราก็คงจะค่อนข้างชินกับมันแล้ว ส่วนสำหรับคนที่ไม่ชอบหรือคิดว่ามันจะไปบังอะไรบางส่วนใน Settings เราก็สามารถเข้าไปเลือกให้ตัวแอป Run แบบที่เว้นช่องว่างตรงนี้ไว้ได้ สเปคของหน้าจอที่เราคุ้นเคยจาก ROG Phone ในรุ่นเก่าอย่าง High Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ หรือ Touch Sampling Rate เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือการอัปเกรดมาใช้ Panel Samsung อี หก AMOLED ที่ให้ Peak Brightness ได้สูงสุดถึง สองพันห้าร้อย nits ใช้งานกลางแจ้งได้ดีไม่แพ้มือถือพรีเมียมจากเจ้าอื่นเลย จอ แอล ที พี โอ ตัวนี้ถ้าเราเปิดโหมด Auto ก็มี Adaptive Refresh Rate ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วย ช่วยในเรื่องการใช้พลังงานได้ไม่มากก็น้อย สีสันต่างๆ ทอมว่าดูได้สวยเลยนะครับ ความเพี้ยนก็น้อยที่ Delta E ต่ำกว่า หนึ่ง รวมถึงมี Eye Protection Mode ในทุกๆ Refresh Rate ด้วย แล้วก็อัปเกรดกระจกมาใช้เป็น Gorilla Glass Victus ทู คือหน้าจอได้รับการอัปเกรดมาในทุกจุดจริงๆ ส่วนหนึ่งที่ทอมคิดว่าทอมกลัวว่ามันจะดีสู้ของเดิมไม่ได้ก็คือลำโพง ด้วยความที่ขอบจอแบนลง การวางลำโพงใน ROG Phone แปด Series ก็จะเปลี่ยนไปจาก Front Firing ทั้งสองตัวมาเป็น Front Firing ด้านบนกับ Down Firing ด้านล่าง ตรงเนี้ยทอมไม่รู้จริงๆว่า ASUS ออกแบบยังไงหรือ Dirac มาช่วยจูนตรงไหนบ้าง แต่ทอมคิดว่ามันไม่ได้ดีน้อยกว่าเดิมเลยครับ หรือไม่ก็อาจจะแค่นิดหน่อยจริงๆ ขอออกตัวไว้หน่อยว่าทอมพูดจากความทรงจำนะ ทอมไม่ได้มี ROG Phone รุ่นเก่าอยู่ คือเสียงมันดังไม่แตก เนื้อเสียงดี ให้เสียงสเตอริโอก็ได้ดีด้วย แล้วถึงเวลาที่ทอมเล่นเกม ทอมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามือขวาทอมที่อาจจะบังลำโพงด้านล่างหน่อยๆเนี่ย จะทำให้เสียงมันโดนปิดไปขนาดนั้น มันยังได้ยินชัดเจน อีกอย่างหนึ่งที่ทอมชอบก็คือ เวลาต่อหูฟัง เสียงที่ออกมาก็ดี มีระบบ Spatial Sound Technology Dirac Virtual เพื่อจำลองเสียงรอบทิศทางด้วย จะว่าไปทอมคิดว่าการร่วมงานกันระหว่าง ASUS กับ Dirac ในเรื่องระบบเสียงเนี่ย ดูจะให้ผลออกมาดีกว่าการ co-design ระบบกล้องของมือถือบางรุ่นด้วยซ้ำ ใน Settings เราสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับเสียงได้เพิ่มเติมแล้ว ในเวลาที่ต่อหูฟังก็สามารถเลือกตั้งค่า Optimize สำหรับหูฟัง rog รุ่นที่รองรับได้ด้วย ASUS ROG Phone แปด Series มากับ เอส โอ ซี ตัวท็อปใหม่สุดจาก Qualcomm อย่าง Snapdragon แปด Gen สาม RAM แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ กับ Storage ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ จะมีขนาดแล้วก็ความจุต่างกันไปในแต่ละรุ่นแต่สำหรับ ROG Phone 8 Pro Edition ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่งเยอะมาก จนทอมไม่รู้จริงๆว่าจะมีวันที่การใช้งานของทอมมันเลยจุดนั้นไปไหม แต่สำหรับวันนี้ถ้าจะบอกว่านี่คือโทรศัพท์มือถือที่ทอมใช้แล้วรู้สึกว่ามันแรงและเร็วที่สุดก็คงจะไม่เกินไป ยิ่งพอใช้กับหน้าจอ refresh rate สูงๆ touch sampling rate สูงๆเนี่ยมันยิ่งรู้สึกแรงจนแบบไม่รู้จะแรงไปไหนละ benchmark ต่างๆ ทอมขึ้นให้ดูบนหน้าจอแล้วกันครับ แต่ส่วนที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้มากกว่าก็คือประสบการณ์ในการเล่นเกมใช่ไหม คือความเป็น gaming phone ของ ROG Phone มันไม่ได้อยู่ที่สเปคเพียวๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่มันคือการจูนระบบแล้วก็ Ecosystem โดยรวมมากกว่า ที่สเปคอย่างเงี้ย เอาจริงๆแล้วมันรันเกมทุกเกมได้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ challenge ที่สำคัญที่สุดของการเล่นเกมหรือจริงๆแล้วการใช้งานหนักๆบนโทรศัพท์มือถือก็คือ sustain performance มากกว่า เพราะมือถือมันเล็กแล้วก็แบน พอใช้ไปสักพักมันก็มีความร้อน พอมีความร้อนระบบก็จะ throttle ตัวเองลง มันก็ทำให้ทุกอย่างช้าลงไปโดยปริยาย ตรงนี้แหละที่ X Mode ใน ROG Phone เข้ามาทำให้เราสามารถที่จะเล่นเกมหรือใช้งานแบบ High Performance ได้ยาวนานขึ้น เพราะจากที่ทอมโชว์ให้ดู เวลาเราเปิด X Mode เนี่ยครับ ซี พี ยู จะ throttle ลงน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ Dynamic Mode ซึ่งเป็นโหมด default พื้นฐาน และทาง asus ก็ใช้ระบบ Cooling หลายขั้นตอนมาเพื่อทำให้ความร้อนเหล่านี้ออกจากข้างในเครื่องมาข้างนอกให้เร็วที่สุดเพื่อถนอมชิ้นส่วนต่างๆ แต่ก็แน่นอนเราก็ต้องแลกมาด้วยความร้อนที่ผิวนอกเครื่องที่ร้อนขึ้นพอสมควร โดยเฉพาะเวลารัน Synthetic Benchmark หรือเล่นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องมากๆ แล้วก็เปิดการตั้งค่ากราฟิกแบบสุดๆ คือร้อนกว่ากันมากกว่า สิบ องศาครับ แล้วก็ตรงนี้อีกแล้วที่อุปกรณ์ตัวช่วยอย่าง Aero Active Cooler ตัวนี้จะมาช่วยต่ออีกทีหนึ่ง asus บอกว่า Aero Active Cooler ตัวล่าสุดที่ชื่อรุ่นว่า X เนี่ยมีขนาดที่เล็กลง เบาลง แต่สเปคในการใช้งานเพื่อระบายความร้อนทุกอย่างดีขึ้น แลกมากับปุ่มที่ลดลงจาก สี่ เหลือ สอง ที่พอรวมกับ Air Trigger บนตัวเครื่องอีก สอง เป็น สี่ ก็ยังมากเกินที่ Novice Gamer อย่างทอมจะใช้งานอยู่ดี แต่ขาตั้ง Kickstand พอร์ตชาร์จ Audio Jack กับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างไฟ อาร์ จี บี ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัว Aero Active Cooler X ที่มาพร้อมกับ ROG Phone 8 Pro Edition หรือซื้อเพิ่มได้เนี่ย เวลาที่เราเสียบเข้าไป เราจะสามารถที่จะใช้ X Mode Plus ซึ่งในเรื่อง Raw Performance เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทอมลอง test แล้วมันได้ผลลัพธ์ดีกว่า X Mode ธรรมดา ในเรื่องความร้อนก็ช่วยได้มากจริง ทั้งพัดลมที่ช่วยเป่ามือให้เย็นเวลาเล่น รวมถึงอุณหภูมิบนตัวเครื่องที่ลดลงไปแบบชัดเจน Sustain Performance ที่ดูจะดีกว่าเวลาที่ไม่ได้ใส่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เวลาเสียบสายมี Frozen Mode ที่ใช้ให้ความเย็นแบบพิเศษสุดได้เหมือนเดิม นอกจาก Accessories อย่าง Aero Active Cooler X ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆสำหรับเกมมิ่งก็มีมาให้มากเหมือนเคย อย่าง Air Trigger ที่ทอมพูดไปแล้วก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิม ตั้งค่าเพื่อใช้บีบเครื่องแล้วก็ Trigger การใช้งานบางอย่างได้ด้วย Xsense สองจุดศูนย์ ก็มีตัวช่วย เอ ไอ หลาย ๆ อย่างเวลาเล่นเกม อย่างเช่น Genshin Impact หรือ อาร์ โอ วี การตั้งค่าการแสดงผลหน้าจอ ปุ่ม หรือ Macro ต่างๆ ก็ทำได้เป็นรายเกม ซึ่งเราสามารถเข้าไปทำได้ผ่านในแอป Armoury Crate และในนี้เราก็สามารถมาตั้งค่าไฟทั้ง Anime Vision หรือ อาร์ จี บี เวลาต่อ Aero Active Cooler X ได้ด้วย Anime Vision นี่มีมาให้หลายแบบและเราก็ custom เองได้ด้วยครับ เจ๋งดีเลย กล้องจริงๆแล้วทอมก็ไม่ได้รู้สึกว่ากล้องใน ROG Phone รุ่นเก่าๆ มันจะแย่อะไรขนาดนั้นนะ โดยเฉพาะตั้งแต่รุ่น ห้า เป็นต้นมาเนี่ย มันโอเคเลย แต่ในคราวนี้เนี่ยทาง asus เขาก็บอกเลยนะครับว่าเขาใส่ใจในเรื่องนี้มากๆ เพราะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ได้รับ feedback มาว่าอยากให้ปรับปรุงมากที่สุด ในส่วนของฮาร์ดแวร์ ครั้งนี้เราได้กล้องซูม สาม เท่ามาแทนกล้อง macro ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วทอมคิดว่ามันใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ในส่วนของคุณภาพทอมว่าทำได้ดีเลย แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ดีจนทอมแปลกใจด้วย ยังไงเดี๋ยวไปดูภาพกับวิดีโอตัวอย่างกันเพิ่มนิดหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้ทอมขอมาเก็บตกในเรื่องที่ทอมยังไม่ได้พูดหน่อยละกัน สแกนนิ้ว สแกนหน้า เร็วดี แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เล็กกว่าเดิม แต่ทอมรู้สึกว่าอึดกว่าเดิม ชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ จาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประมาณน้อยกว่า สี่สิบ นาที ครั้งแรกที่มี Wireless Charging ครั้งแรกที่รองรับ ไอ พี หกแปด ใช้ระบบ เอ ไอ ในการจัดการหลาย ๆ อย่าง เช่น ระบบเสียงทั้งการเล่นแล้วก็การอัด หรือระบบค้นหาแบบ Contextualize แอป Netflix น่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องยังใหม่มากมันเลยขึ้นว่าไม่รองรับใน Google Play Store ก็ประมาณนี้แหละครับกับ ROG Phone 8 Pro Edition เครื่องนี้ที่ทอมได้มา นี่น่าจะเป็นรีวิวสไตล์นี้ที่ยาวที่สุดตัวหนึ่งที่ทอมทำมาในช่วงหลังๆแล้ว ทอมก็ยังรู้สึกว่าพูดไม่หมดด้วยซ้ำ เพราะมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างจริง ๆ คือมือถือที่อยู่ใน niche market อย่าง ROG Phone เนี่ยทอมว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องใช้เวลากับมันเยอะพอสมควร แล้วก็ต้องค่อยๆเรียนรู้เพื่อที่จะใช้มันให้ได้มากที่สุด ใช้มันให้ได้ดีที่สุด แต่ทอมพูดได้ว่าในช่วงเวลาประมาณ สอง อาทิตย์ที่ทอมใช้มันมาเนี่ย ROG Phone 8 Pro เป็น ROG Phone ที่ทอมชอบมากที่สุด อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ Android ที่ทอมชอบมากที่สุดในช่วงหลังด้วย เพราะความเป็น gaming phone ของมันไม่ได้ลดลงเลย แต่การออกแบบแล้วก็การใช้งานอื่นๆ เวลาที่ทอมไม่ได้เล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นมาก แล้วมันก็พอดีมากเลยครับที่ก่อนจะได้เครื่องมาแค่ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ น้องที่ทำงานทอมหนึ่งคนชวนทอมกลับมาเล่นเกม แล้วทอมก็เหมือนจะติดเกมมากขึ้น แล้วก็ยิ่งมาติดมากขึ้นอีกตอนที่ทอมได้เครื่องนี้มา ในส่วนของราคา ตอนนี้ทอมยังไม่รู้จริงๆ แต่ทอมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะกดสั่งไปแล้วก่อนที่จะมาดูวิดีโอนี้ก็ได้ ยังไงเดี๋ยวทอมใส่ไว้ให้ในวิดีโอ description ครับ ตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ไว้ให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ